สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแบบทดสอบความสามารถด้านภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามกันต่อเลยดีกว่านะคะ ต่อจาก อี พี ก่อนนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาทำข้อที่ สิบหก ถึง ยี่สิบหก กันต่อเลยดีกว่านะคะ เริ่มที่ข้อที่ สิบหก กันต่อเลยนะคะ พิจารณาข้อความและตอบคำถามข้อที่ สิบหก รายการอาหารวันนี้ชุดที่หนึ่ง ไข่พะโล้ผัดกะหล่ำปี ลองกอง ข้อที่สอง ชุดที่สองนะคะกะเพราไข่ดาวส้มเขียวหวาน ชุดที่สามผัดผักบวงแกงป่าไก่เงาะแล้วก็ชุดที่สี่แกงส้มปลาทอดมะละกอสุกนะคะเขาถามว่าข้อความหมายเลขใดมีการใช้คำที่เขียนสะกดผิดนะคะ หมายเลขที่หนึ่งไข่พะโล้ผัดกะหล่ำปีลองกองเป็นการเขียนที่ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อมากะเพราไข่ดาวส้มเขียวหวาน ตรงในที่นี้นะคะคำว่ากะเพราของเรานะคะกะเพราคำที่เขียนคำว่ากะเพราที่ถูกต้องก็คือเขียนแบบนี้กอะกะพอรอเอาเพรานะคะกะเพราในที่นี้เขาเขียนกันแบบนี้นะคะ ก็คือเขียนกอะกะพอรอเอาเพรานะคะตอนนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือหมายเลขที่สองนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สิบเจ็ดนะคะ ข้อที่สิบเจ็ดพิจารณาแล้วตอบคำถามข้อที่สิบเจ็ดนะคะ เด็กๆไม่ควรเล่นน้ำที่มีจอกแหนเต็มไปหมดคำว่าจอกคำที่ขีดเส้นใต้ของเราคือคำว่าจอกแหนใช่ไหมคะจอกแหนเต็มไปหมด ข้อใดมีการใช้คำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ น้องวิ่งเร็วมาก เธอไปเที่ยวกับฉัน เขาบอกว่าจะมาวันนี้ ท่านต้องการพบคุณเดี๋ยวนี้คำตรงนี้นะคะคำการใช้คำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ตรงดังนั้นนะคะคำว่าน้องข้อแรกเป็นคำนามคำนามต่อมาคำข้อที่สองข้อสามแล้วก็ข้อสี่เธอฉันเขาท่านคุณเนี้ยเป็นคำสรรพนามนะคะ ดังนั้นคำว่าจอกแหนข้างบนก็เป็นคำนาม ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองอุ๊ยขอโทษ ข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะน้อง วิ่งเร็วมากนะคะต่อมา พิจารณาประโยคและตอบคำถามข้อสิบแปดนะคะ แม่ใช้ขัน น้ำล้างหน้า แม่ใช้ขันตักน้ำล้างหน้านะคะ คำว่าขันข้อใดเป็นคำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ นกเขาขันตอนเช้าตรู่ เด็กเด็กหัวเราะกันอย่างขบขัน แม่งานเลี้ยงคืนนี้มีขันโตกบนโต๊ะ พ่อห้ามเลือดโดยวิธีขันชะเมอะ คำไหนเอ่ยที่มีคำ คล้ายกับคำว่าแม่ใช้ขันตักน้ำล้างหน้านะคะ ดังนั้นขันข้อแรกขันข้อแรกเป็นคำกริยา เนี่ยขันข้อแรกเป็นคำกริยา เนี่ยขันข้อแรกเป็นคำกริยาเด็กๆหัวเราะอย่างขบขันขบขันในที่นี้ก็เป็นคำกริยาเหมือนกัน งานเลี้ยงคืนนี้มีขันโตกบนโต๊ะขันโตกในที่นี้เป็นคำนาม ต่อมาพ่อห้ามเลือดโดยวิธีขันชนะ ขันชนะก็คือเป็นคำกริยานะคะดังนั้นคำที่ ขันในข้อใดที่มีคล้ายกับแม่ใช้ขันตักน้ำล้างหน้าก็คือข้อที่สามนั่นเองนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็เป็นคำนามเหมือนกันนะคะต่อมาอ่านประโยคแล้วตอบคำถามข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบนะคะนกกระจิบเอ๋ยตัวก็เล็กสีก็ไม่สวยเสียงก็ไม่ไพเราะช่างน่าสงสารเสียจริงนะคะข้อสิบเก้าข้อความนี้เป็นประโยคชนิดใด เป็นประโยคชนิดใดก็คือ ประโยคบอกเล่าไหมนะ ปิดไปก่อนเป็นประโยคบอกเล่าไหมนะเป็นประโยคคำถามไหมคะประโยคคำถามอะไรเอ่ยอย่างนี้นะคะไม่มีนะคะ ก็คือประโยคข้างบนนี้ไม่มีไม่ได้กล่าวเป็นประโยคคำถามนะคะก็ยังไม่ถูกนะคะประโยคขอร้องร้องขอไหมคะไม่ได้พูดถึงการร้องขอนะคะเป็นประโยคปฏิเสธไหมคะ ไม่นะคะไม่ได้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองเป็นประโยคบอกเล่าเขาบอกเล่าถึงเจ้านกกระจิบนะคะ ต่อมา คำถามในข้อใดจะได้คำตอบจากประโยคข้างต้น ประโยคข้างต้นนะคะนกกระจิบมีสีอะไรบ้าง ประโยคข้างบนนะคะเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกถึงสีนกกระจิบไม่ได้กล่าวถึงสีของนกกระจิบเลยใช่ไหมคะเขาบอกแค่ว่าสีก็ไม่สวยแค่นั้นเองนะคะต่อมาเขาบอกว่านกกระจิบอาศัยอยู่ที่ไหน ข้อความข้างบนตรงนี้ไม่ได้กล่าวถึง สถานที่อาศัยของนกกระจิบนะคะแต่ ข้อที่สามนกกระจิบตัวเล็กเพราะเหตุใด เขาไม่ได้กล่าวถึง เหตุที่นกกระจิบตัวเล็กเขาบอกแค่ว่านก กระจิบเอ๋ยตัวก็เล็กแค่นั้นเองนะคะดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อสี่นะคะ นกกระจิบมีลักษณะอย่างไร ก็คือตัวก็เล็กสีก็ไม่สวยเสียงก็ไม่ไพเราะนะคะเป็นลักษณะของนกกระจิบตัวนี้นะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี่นั่นเองต่อมา อ่านข้อความและตอบคำถามข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรัตนากำลังนั่งโม้กับเพื่อนว่าฉันเรียนเก่งกว่าใคร แล้วก็ มารีรีบบอกว่าไม่จริงห้องเราคนที่เก่งคือวิชิตไงมันเก่งจะตายเพราะรู้ทุกเรื่อง กัลยาพูดว่าสุรีเป็นคนเก่ง สุรีเป็นคนเรียนเก่งเนื่องจากเขาทำได้ทุกอย่างแต่อุ้มค้านว่าไอ้มนเก่ง มันทำได้ทุกอย่างและยังเป็นหัวหน้าห้องด้วย นะคะ ข้อยี่สิบเอ็ดถามว่าข้อความหมายเลขใดใช้ภาษาได้เหมาะสม หมายเลขที่หนึ่ง รัตนากำลังนั่งโม้กับเพื่อนว่าฉันเรียนเก่งกว่าใคร คำว่าโม้ยังไม่เหมาะสมในที่นี้นะคะต่อมา หมายเลขที่สองมาลีรีบบอกว่าไม่จริงห้องเราคนที่เก่งคือวิชิตไงมันเก่งจะตาย เพราะรู้ทุกเรื่องคำว่ามัน เก่งอย่างนี้นะคะยังไม่เหมาะสมนะคะต่อมากัลยาพูดว่าสุธีเป็นคนเรียนเก่งเนื่องจากเขาทำได้ทุกอย่าง อ่าอันนี้เป็นคำพูดที่เหมาะสมนะคะแต่ข้อที่สี่ไม่เหมาะสมตรงไหนก็คือคำว่าไอ้มน เหมาะสมไหมคะพูดไอ้กับเพื่อนอย่างไม่เหมาะสมนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามนั่นเองนะคะกัลยาเป็นคนพูด ที่เหมาะสมที่สุดนะคะต่อมา อ่านข้อความและตอบคำถามข้อที่ยี่สิบสอง พิธีกรงานมงคลสมรส จุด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  ประธานมาคล้องพวงมาลัยให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวขณะประธานกำลังจุดๆอาหาร เรามาดูกันเลยนะคะข้อที่ยี่สิบสองควรใช้คำในข้อใดเติมลงหมายเลขที่หนึ่งและหมายเลขที่สองจึงจะเหมาะสม พิธีกรงานมงคลสมรส ให้ ประธานมาคล้องพวงมาลัยเจ้าบ่าวเจ้าสาวขณะกำลังกินอาหาร คำและคำคู่แรกนี้ยังไม่เหมาะสมนะคะต่อมาพิธีกรงานมงคลสมรส เรียก ประธานมาคล้องคอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ขณะกำลังประธานกำลังกินอาหารก็ยังไม่เหมาะสมนะคะ พิธีกรงานมงคลสมรสบอก ใช้คำว่าบอกกับประธานก็ยังไม่เหมาะสมนะคะต่อมาพิธีกรงานมงคลสมรสเชิญประธานมาคล้องพวงมาลัยให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวขณะประธานกำลังรับประทานอาหารดังนั้นข้อนี้ เหมาะสมที่สุดนะคะ ก็คือ ข้อคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สี่นั่นเองนะคะ ต่อมา อ่านบทร้อยกรองและตอบคำถามข้อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เช้าตรู่นกกา ออกไปหากินพร้อมกันทั้งสิ้นทิ้งรังไว้หลัง ไม่เกี่ยงผู้ใด ตั้งใจกำลัง ทุกตัวมุ่งหวัง ทำมาหากิน จากบทร้อยกรองนกกามีลักษณะอย่างไร นกกามีลักษณะอย่างไร ขยันออกหากินแต่เช้า เนี่ยมีความขยันออกหากินแต่เช้าเนี่ย เช้าตรู่ ออกหากินคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะแต่ทำไมข้อที่สอง สามและสี่ยังไม่ถูกต้องนะคะอ่าข้อที่สองอดทนเพราะต้องทำงานหนัก ข้อความข้างบนไม่ได้กล่าวถึงความอดทนเลยนะคะข้อนี้จึงผิดไปนะคะต่อมาอยู่เป็นกลุ่มเพราะออกไปพร้อมกัน ไม่ได้กล่าวถึงการอยู่เป็นกลุ่มนะคะบอกว่าพร้อมกันทั้งสิ้น แค่ออกไปพร้อมกันแค่นั้นเองนะคะต่อมาชอบสร้างรังใหม่ ข้อข้างบนนี้ได้กล่าวถึงการชอบสร้างรังใหม่นะคะพูดแต่ทิ้งรังไว้หลัง เกี่ยวกับรังก็จะมีแค่ทิ้งรังทิ้งรังไว้หลังแค่นั้นเองคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ หนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมา ข้อที่ยี่สิบสี่ใครนำข้อคิดจากบทร้อยกรองไปใช้ได้อย่างเหมาะสม จอยกับเพื่อนเปิดร้านขาย นมเย็นเพื่อหารายได้พิเศษ ต่อมาตินช่วยแม่ขายขนมจีนน้ำยาเพื่อจะได้เงินค่าขนม ต่อมาเจนคิดสูตรทำขนม เค้กกล้วยน้ำว้าเพื่อให้ต่างจากคนอื่น สี่จอยนั่งรอพี่ที่ท็อปที่กำลังส่งสินค้าไปส่งลูกค้าเพื่อกลับบ้านพร้อมกัน ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งนะคะก็คือจอยกับเพื่อนเปิดร้านร้านขายนมเย็นเพื่อหารายได้พิเศษเป็นความเป็น จอยกับเพื่อนเนี่ยมีความขยันไม่เกี่ยงงาน ข้อความบทร้อยกรองตรงนี้พูดถึงความขยัน แล้วก็ไม่เกี่ยงงาน ซึ่งตรงกับข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ มีความขยันไม่เกี่ยงงานนะคะ นี่ถูกต้องเลยต่อมา อ่านนิทานแล้วตอบคำถาม ข้อที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำที่มีน้ำไหลเชี่ยวชายคนหนึ่งนั่งรอเพื่อจะข้าม ไปอีกฝั่งของแม่น้ำเขาครุ่นคิดว่า บริเวณใดจะข้ามได้อย่างปลอดภัย ในที่สุดเขาคิดได้ว่าบริเวณที่น้ำเงียบคือจุดที่น้ำไหลน้ำลึกนะคะต่อมาบริเวณที่เสียงดังคือจุดที่น้ำตื้นเมื่อคิดได้เขาจึงเดินลุยน้ำข้ามไปนะคะ ข้อยี่สิบห้าใครนำข้อคิดจากนิทานไปใช้ได้เหมาะสม เนี่ย ข้อแรก ก้องเปลี่ยนรองเท้าตามที่แม่บอก ข้อที่สองแก้วใช้ เป้ใบนี้เพราะเห็นว่าสวยดี สามก้อยใส่เสื้อผ้าตามที่โรงเรียนกำหนด สี่เก๋อ่านหนังสือหลายเล่มก่อนตัดสินใจซื้อ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่นั่นเอง เก๋อ่านหนังสือหลายเล่มก่อนตัดสินใจซื้อก็เหมือนกับตรงนี้เขาคุ้นคิด นะคะการครุ่นคิดก็คือการตัดสินใจคิดก่อนว่าตรงไหนดีนะน้ำลึกตรงไหนดีนะน้ำตื้นใช่ไหมคะก็เหมือนกับเก๋ อ่านหนังสือหลายเรื่องก่อนว่าหนังสือไหนน่าจะดีที่สุดสำหรับเขาเขาจึงตัดสินใจซื้อดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่นั่นเองนะคะต่อมาข้อที่ยี่สิบหก ข้อคิดจากนิทานให้ประโยชน์ในข้อใด หนึ่ง ให้รู้จักการสังเกตก่อนตัดสินใจ สอง ให้รู้จักการวางแผนและเตรียมตัวนะคะ สาม ให้รู้จักวิธีการเดินทางที่ปลอดภัย สี่ ให้รู้จักหลีกเลี่ยงสถานที่อันตรายนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเอง ให้รู้จักการสังเกตก่อนตัดสินใจอย่างเช่นนี้นะคะตรงกับ ที่เขาครุ่นคิดอยู่นานเขาครุ่นคิดอยู่นานในที่สุดบริเวณเขาก็สังเกตเห็นได้ว่าบริเวณที่น้ำไหลเงียบเนี่ยคือน้ำลึกที่สุดบริเวณน้ำที่เสียงดังคือน้ำที่ตื้นโอเคไหมคะดังนั้นการตัดสินใจของเขา จึงเป็นคำตอบ ที่ถูกต้อง ก็สอดคล้องกับข้อที่หนึ่งให้รู้จักสังเกตก่อนเห็นไหมการสังเกตของเขาสังเกตบริเวณน้ำเงียบน้ำดัง นะคะเป็นการ ข้อนี้ตอบถูกต้องก็คือการสังเกตก่อนการตัดสินใจนะคะ ถูกต้องดังนั้นข้อที่หนึ่งข้อถูกต้องนั่นเองวันนี้ ก็ จบข้อที่สิบหกถึงยี่สิบหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อ อี พี สาม เป็นการเขียนอัตนัยกันต่อนะคะการเขียนเรื่องบทความนะคะวันนี้จบเรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย